เมาฉ่ำยำบันเทิง
ไม่ต้องดราม่าเถียงกันแล้วค่ะ เพราะอาจารย์ไพศาลออกมาตอบชัดแล้วว่าทำไมเมฆวินัยแก้บุพกรรมในอดีตสำเร็จแล้วถึงยังเสียชีวิตอยู่ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงอาจารย์ไพศาลกันเลยค่ะ
โดยอาจารย์ไพศาลได้เปิดใจว่าตัวเองไม่ได้แปลกใจเพราะรู้ตั้งนานแล้ว ซึ่งความจริงพระเอกร้อยล้านเมฆวินัยไกรบุตรต้องเสียชีวิตไปตั้งแต่ประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาประมาณเที่ยงคืนเศษ แต่ด้วยบุญกุศลที่เมฆวินัยได้ทำไว้ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตค้ำไว้ทำให้เมฆวินัยสามารถต่อเวลาอยู่กับครอบครัวมาได้อีกระยะหนึ่งจนกระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ห้าทุ่มสี่สิบเก้า นาที เมฆวินัยได้จากไปอย่างสงบ ซึ่งก่อนที่เมฆวินัยจะเสียชีวิตทางครอบครัวได้ติดต่อมาทางอาจารย์ไพศาลเพื่อขอคำแนะนำว่าจะทำอย่างไรดี เพราะเมฆวินัยป่วยหนักมากและความดันตก ด้านอาจารย์ไพศาลจึงแนะนำทางครอบครัวของเมฆวินัยไปว่าให้ปล่อยปลา ห้าสิบหก ตัว ทำสังฆทานวัดไทยหนึ่งวัด และขอพรมัสยิดจะช่วยให้เมฆวินัยไม่ต้องทรมาน และจากไปได้ง่ายขึ้นโดยหลังจากครอบครัวของเมฆวินัยได้ทำตามคำแนะนำของอาจารย์ไพศาลแล้ว ด้านเมฆวินัยก็หมดกรรมและจากไปอย่างสงบทันทีโดยไม่ต้องทรมาน โดยหลังจากที่เมฆวินัยจากไปอย่างสงบวิญญาณของท่านได้หลุดจากร่างไปแล้ว ทำให้ท่านมีความสบายและไปอยู่ภพภูมิที่ดี แถมเมื่อเวลาประมาณตีสองตีสามก่อนอาจารย์ไพศาลจะตื่น ด้านอาจารย์ไพศาลบอกว่าตัวเองได้มีโอกาสเจอเมฆวินัย โดยเมฆวินัยบอกว่าผมดีใจมากคุณไพศาล ผมสบายแล้ว ผมหายแล้วและผมหมดบุญจากโลกมนุษย์แล้ว อยู่นี่ผมสบาย ถ้ารู้อย่างนี้ไม่ต้องรักษามาอยู่ตั้งนานแล้ว โดยก่อนที่จะเสียชีวิตผมไปแบบไม่รู้ตัวเลย มารู้ตัวอีกทีคือเขาพาผมมาที่นี่แล้ว ซึ่งยอมรับว่าตกใจนิดหน่อยว่าอ้าวผมตายแล้วหรอ แต่ก็ดีใจที่ลูกเมียไม่ต้องมาลำบากเพราะผมอีกต่อไปแล้ว จากนั้นอาจารย์ไพศาลได้พูดกับเมฆวินัยไปว่า ถ้าคุณไม่ได้แก้เวรแก้กรรม คุณก็ต้องลำบากต้องทรมานกว่านี้เยอะ ซึ่งกรรมเก่าของเมฆวินัยได้แก้หมดแล้วและยุติลงเพียงแค่นี้ ชาติหน้าเมฆวินัยไม่ต้องเป็นโรคตุ่มน้ำพองแล้ว แถมอาจารย์ไพศาลยังได้มีโอกาสไปดูบัญชีบุพกรรมของเมฆวินัยในโลกวิญญาณ บอกว่าเมฆวินัยต้องกลับมาเกิดใหม่ และจะเกิดเป็นลูกของลูกสาวของพี่เมฆกับภรรยาอีกที ส่วนเรื่องกระแสดราม่ามาหาอาจารย์ไพศาลแล้วทำไมไม่หายนั้น ด้านอาจารย์ไพศาลตอบกลับไปว่า ถ้าหายหมดก็ไม่มีคนตาย โรงพยาบาลก็ยุบหมดการตายถึงเวลาก็ต้องตายทุกคน อย่างเมฆวินัยเขาหมดกรรมโรคผิวหนังแล้ว และท่านได้จากไปอย่างสงบโดยไม่มีโรคภัยอะไรแบบนี้แล้ว โดยตอนไปเมฆวินัยก็ไม่มีแผลอะไรเลยเหมือนคนปกติทั่วไปแล้ว
เรียกว่าอาจารย์ไพศาลออกมาตอบชัดดราม่าทั้งหมดแล้วนะคะ ว่าสาเหตุที่เมฆวินัยจากไปทั้งที่แก้บุพกรรมในอดีตหมดแล้วนั้น เนื่องจากพี่เมฆหมดกรรมไปแล้ว และตอนนี้พี่เมฆก็อยู่ในภพภูมิที่ดี ถึงอย่างไรก็ตามค่ะ ข่าวสดก็ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวเมฆวินัยด้วยนะคะ และเชื่อว่าผลงานในวงการบันเทิงของพี่เมฆจะตราตรึงอยู่ในความทรงจำของคนไทยตลอดไปค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ